เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพูดเรื่องพระอุรุเวลกัสสปะ ผู้เป็นเลิศในทางเป็นผู้มีบริษัทมาก พระอุรุเวลกัสสปะ เป็นบุตรพราหมณ์ เกิดในสกุลที่สมบูรณ์ ในพระนครพาราณสี มีน้องชายสองคนคือ นทีกัสสปะ และขยากัสสปะ ทุกคนได้ศึกษาจบไตรเพท เมื่ออุรุเวลกัสสปะเติบโตขึ้น เกิดมีความรู้สึกกลัวต่อความตาย ความเจ็บไข้ และความแก่ชรา จึงได้ออกบวชในสำนักของชริน น้องชายทั้งสองก็บวชด้วย ตัวท่านเองนั้นมีบริวารห้าร้อยคน น้องชายชื่อนาทีกัสสปะ มีบริวารสามร้อยคน ขยากัสสปะ มีสองร้อยคน ทั้งหมดเมื่อบวชเป็นฤาษีแล้ว บูชาไฟ อยู่อาศัยที่ตำบลอุรุเวลา ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาองค์เดียวที่ตำบลอุรุเวลา และได้เสด็จเข้าไปสู่อาสมของอุรุเวลกัสสปะ เพื่อขออนุญาตอาศัยอยู่ในโรงบูชาไฟสักคืนหนึ่ง อุรุเวลอนุญาต แต่บอกว่าในโรงบูชาเพลิงนั้นมีพญานาคที่มีฤทธิ์ดุร้ายอยู่ พระพุทธเจ้าบอกว่าท่านอยู่ได้ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปสู่ที่โรงบูชาเพลิง ได้ทรงประทับนั่งตั้งพระกายตรง ดำรงพระสติมั่น เมื่อพญานาคกลับมา เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมานั่งอยู่ในโรงบูชาเพลิง เกิดความไม่พอใจ จึงพ่นควันไปที่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้บันดาลให้มีควันโต้ตอบ พญานาคจึงโกรธมาก ได้พ่นไฟเข้าใส่ทันที ส่วนพระองค์ทรงใช้เตโชธาตุเป็นอารมณ์ บันดาลไฟพุ่งต้านทานไว้ โรงบูชาไฟ สว่างรุ่งโรจน์เพราะเปลวไฟ พวกชรินพากันออกมาดูที่โรงไฟ และคิดกันว่าพระพุทธเจ้าคงสู้ไม่ได้ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จออกมาจากโรงไฟนั้น ฤทธิ์ของพญานาคไม่ได้ทำอันตราย แม้แต่ผิวหนังของพระพุทธเจ้า แต่เมื่อเดินออกมาหาอุรุเวลากัสสปะ ได้เปิดบาตรให้ดูข้างใน ซึ่งพระพุทธองค์ได้จับพญานาคขดไว้ในบาตร อุรุเวลเมื่อเห็นเช่นนั้นก็เลื่อมใส และนิมนต์ให้พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นี่ เพื่อเขาจะดูแลบำรุงท่าน ด้วยอาหารเป็นประจำ วันต่อมา พระพุทธองค์ประทับอยู่ไม่ไกลจากอาสมของอุรุเวลกัสสปะ ในตอนเที่ยงคืน ท้าวมหาราชทั้งสี่เปล่งรัศมีงดงามสว่างไสวไปทั่วป่า เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถวายบังคม แล้วยืนอยู่ในสี่ทิศ ซึ่งอุรุเวลกัสสปะได้เห็นแสงสว่างนั้น ในตอนเช้าได้นำอาหารมาให้พระพุทธเจ้า และได้ถามถึงว่า เมื่อคืนมีแสงสว่างมาก ผู้ใดมาหรือ หลังจากพระพุทธเจ้าทรงตอบแล้ว อุรุเวลกัสสปะคิดว่าพระมหาสัมมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก แต่ก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่นอน หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์ถึง สามพันห้าร้อย วิธี แต่อุรุเวลกัสสปะ ก็ยังมีความคิดเห็นผิด คิดว่าตนเองนั้นเป็นอรหันต์อยู่เช่นเดิม แต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่ พระพุทธเจ้าทรงพระดำริว่าอุรุเวลกัสสปะ มีความคิดทะนงตัวผิดๆมานาน จึงต้องทำอะไรสักอย่างให้เขาสลดใจ จึงตรัสว่า ดูก่อน อุรุเวลกัสสปะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์แน่ ทั้งยังไม่พบทางแห่งความเป็นพระอรหันต์ แม้ปฏิปทาที่จะทำให้เป็นเหตุให้ท่านเป็นอรหันต์ หรือพบทางแห่งความเป็นอรหันต์ก็ไม่มี อุรุเวลกัสสปะ ได้ฟังแล้วเกิดความสลดใจ ซบศีรษะลงที่พระบาท แล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงตรัสแนะนำว่า ท่านเป็นประธานของชรินห้าร้อยคน ท่านจงบอกพวกเขาเสียก่อน พวกเขาจะทำตามที่เขาเข้าใจ หลังจากอุรุเวลกัสสปะ บอกบริวารของตนเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าทุกท่านต้องการบวชเหมือนกัน และหลังจากนั้นน้องชายทั้งสองของท่านก็นำบริวารของตนมาบวชด้วย พระพุทธเจ้าได้ตรัสประทานการอุปสมบท โดยพระดำริว่าพวกท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด แล้วตรัสต่อไปว่า ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยเถิดโดยชอบเถิด หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกไปประทับที่ตำบลคยาศีสะ ใกล้กับแม่น้ำคยา พร้อมด้วยภิกษุอดีตชริน หนึ่งพันสามรูป ณ ที่นั้นพระองค์ทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตร ว่าด้วยไฟลุกไหม้อายตนะทั้งหก ซึ่งมีใจความว่าภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงลุกเป็นไฟหมดแล้ว กล่าวสั้นๆว่า อายตนะทั้งหลาย คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ตลอดถึงการรับรู้ ความเกี่ยวข้อง ความรู้สึกทั้งหลาย ที่เกิดจากอายตนะเหล่านั้น ได้ถูกไฟไหม้หมดแล้ว ไฟ ที่ลุกไหม้คือ ไฟกิเลสสามอย่าง ได้แก่ ราคะ โทสะ โมหะ และไฟความทุกข์อีกมากมาย เช่น ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความโศกเศร้า ความทุกข์ ความคับแค้นใจต่างๆ ทรงตรัสต่อไปว่า อริยสาวก ผู้ได้เรียนรู้ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมหน่ายในอายตนะภายใน ภายนอก ตลอดถึงเวทนาเหล่านั้น เมื่อหน่ายก็ย่อมไม่ยึดติด ย่อมสิ้นกำหนัด ย่อมหลุดพ้น อยู่จบพรหมจรรย์ เมื่อจบพระเทศนาทั้งหมด บรรลุพระอรหันต์ กิเลสที่มุ่งละในสูตรนี้คือ ราคะ โทสะ โมหะ และมิจฉาทิฏฐิ เรื่อง การบูชาไฟ ต่อมาพระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ณ พระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถี ทรงสถาปนาพระอุรุเวลกัสสปะว่า ภิกษุทั้งหลาย พระอุรุเวลกัสสปะเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายของเรา ผู้มีบริษัทมาก วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี